สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับเป็นในเสาร์ของมือวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางเสาร์นี้ของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะก็หน่อยอ่านแล้วนะคะปู่ค่ะ
เออเจริญพรเด้อแต่ครับทั่วประเทศ ที่หาหกแล้วก็ เสร็จแล้ว
เบิ่งแล้วรวย channel นะคะปู่
เดี๋ยวเลย channel
ค่ะ
ที่โอ้โหเลยที่ทั่วประเทศละโอ้ครับตับรุ่นแล้วแล้วละ
ค่ะปู่
มันบ่ฮ้อนมันบ่หนาวมันฮ้อน
ค่ะ
นะมันฮ้อนจ้ะ เรื่อง เตรียมเอาไปหาบิณฑบาตนะ
จ้าปู่
เออคุยได้อยู่
ค่ะ
เอาความฝันดิ
แม่นค่ะปู่มาถามครูจันทรนะแม่ค่ะปู่
มันเป็นพ่อเรา ก็ปิ้งปลาเนี่ย
ค่ะ
ปิ้งปลาปิ้งปลาเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญจะโอ้
ค่ะ
โอ้เราบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ถูไม่ได้ขี่ฝุ่น ขี่ฝุ่นเต็ม
ค่ะ
ครับ พวกฝันกับ เราปิ้งปลานะ ปิ้งปลาสามตัว เฮ็ดปุ่น
ค่ะ
เขาปุ่น เฮ็ดเขาปุ่นละ สามตัวก็เดียว แปดสามละ
แปดสามค่ะปู่
โอ้แปดสามนี่ละ ก็ ถ้าพูดแล้วไข่ ไข่ไก่หกหน่วย ไข่ไก่หกหน่วย
ค่ะ
หกศูนย์หก
หกศูนย์หกสวัสดีค่ะปู่
ไข่ไก่เนี่ย
ค่ะ
ที่หามันปอมาดูแล้วที่หาเจ้า
ค่ะปู่
ไข่ไก่หกหน่วย หกศูนย์หก
ค่ะ
นะครับ สามแปดเมื่อแปดสามนี่นะ
ค่ะ
สาม ไอ้นี่ศูนย์นี่ผู้กับมักนี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก
ปู่มักศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะปู่
เออแต่มีหนึ่งกับ สี่หนึ่ง หกเอ่อแล้วก็หกหนึ่งเป็นนี้นะ
ค่ะ อัน
เออ
มี ค่ะ
แล้วก็มาจะป่ากับป่าไม้
ค่ะ
ครับตัวยิงพร้อมเนี่ยยิงพร้อมเนี่ย ขอบคุณ พี่น้อง
ค่ะ
ปากคอ
ค่ะ
เพื่อนเรามาเรา ถามเราอยู่ว่าจะได้เราว่า แค่นั้นก็แปดสามเด้อ
ค่ะปู่ แปดสาม ค่ะ
สามแปด ถ้าเขาเอาละ รักแล้วกับศูนย์เหรอศูนย์สามแปด
ค่ะ
ป่ามันตายเนี่ย ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปดนะคะปู่
เออ นี่หกศูนย์หก
ศูนย์สามแปดหกศูนย์หก
สามตัวสามตัวสองคู่
ค่ะ
หกศูนย์หกนะครับ ศูนย์ สามแปด
ค่ะ
สามแปด สามแปด
อืม ค่ะ ปู่กำลังออกบิณฑบาตบ่คะปู่
เออก็เริ่ม
ค่ะ
ท่านก็เอาเอาสองตัวเนี่ยเอา เอาเจ็ดเอาเจ็ดสามตัวหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งหกหนึ่งมีรางเนี่ย
ค่ะ เจ็ด
ครับศูนย์นี่แหละ
เจ็ดสามสี่หนึ่งหกหนึ่ง
ครับศูนย์ห้านี่แหละ
กับศูนย์ห้าอันนี้เป็นล่างโดยเฉพาะที่ครับปู่
เออ
ค่ะ
ก็เน้นๆศูนย์หกแล้วหกศูนย์หกนี่แหละผู้มา
ปู่มาหกศูนย์หกนะคะ
อืม
เน้นศูนย์หก ค่ะ
หกศูนย์หก สี่หนึ่งหกหนึ่งกับนี่หนึ่งตัวนี้นะ
ค่ะ ปู่ได้ครับปู่คะ
แล้วก็เจ็ดเจ็ดสามแปดสามนี่นะ
ค่ะ
แต่มันมีมันมีแปดเนี่ยเด็กเด่น
ค่ะปู่
เด็กเด่นมันมีแปด
ค่ะ
พอนี่ได้อยู่แปดแปดก็ดับ ดับจะต้อง
ค่ะ อืม ดับเก้าค่ะปู่ ค่ะอยู่ดอกค่ะ ปู่มื้อนี้บ่หนาวแล้ว
โอ้ว่าหนาวนะมันปวดไปไม่ขึ้นห้อนนะ
ว้ายปวด
เฮ็ดแต่
ได้ปวดพัดลมนะคะปู่มื้อคืนนี้ค่ะหน่อย
ไปส่งน้ำ
ค่ะ ค่ะปู่
เออ
จ้ะ
มีเหลือมี เน้นๆกับ เน้นๆกับแปด เอา ศูนย์ ศูนย์แปดสาม
ค่ะ
ศูนย์แปดสามกับ หกศูนย์ หกศูนย์หกนี่แหละเลข หกศูนย์หก
ค่ะ
หกศูนย์หกนี่ เป็นเลขบนละมากที่สุด
ค่ะปู่
นี่ เจ็ดสามแล้วก็นี่ สี่หนึ่งหกหนึ่งกับศูนย์หกศูนย์ห้านี่ละเลขล่าง
ค่ะปู่
จะน่าเบิ่งอะไรแอปที่
จ้า
ได้จบแล้ว
ค่ะปู่พอดีค่ะปู่คะ
บอดบอดแอปที่ได้แอปที่จบเทเด้อมือมือออกนะ วันอาทิตย์ เลขเด่นมีหนึ่งแปดสี่นะ
ค่ะ
โอเคต้องตัดเสียครับ
ค่ะ
เสียกับมาเด้เสียกับมาตัวหนึ่ง เสียกับว่าสองตัวคู่กันเลยเจ้าสามตัวมาก เป็นเลขวิ่งเลขเล่น
ค่ะ
เออมีโชคมีหมานทุกคน ผมมีโรคมีไฟนะ
ค่ะ
แต่วิ่งเดินทางปลอดภัย เป็นสุขคนหมานทุกคนเอาเจริญพรเด้อ
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กล่าวนมัสการนะคะสาธุนะคะ
ทุกคน
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเอาครูจันทรนะคะแปดสามนะคะพี่น้องคะแปดสาม ศูนย์แปดสาม ศูนย์สามแปดแล้วก็หกศูนย์หก งวดนี้ปูละมักศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะพี่น้องคะชุดล่างค่ะมีเจ็ดสาม สี่หนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะปูละเน้นหกศูนย์หกกับศูนย์หกค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเสาร์นี้นะคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะจึงใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของปู่นะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมนะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะเอาทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้เช้านี้ของปู่กับมีเพียงซ้ำนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี